ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ได้เวลาลิโอเอ็นกูโมฮาเปิดรายชื่อแข้งลิเวอร์พูลทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์ลิเวอร์พูลตัดสินใจใส่ชื่อริโอเอ็นกูโมฮาแนวรุกดาวรุ่งพุ่งแรงเป็นหนึ่งใน 24 ขุนพลหงแดงชุดทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์ เอ็นกูโมฮาย้ายมาจากเชลซีช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยปีกรายนี้จำเป็นต้องถูกลงทะเบียนในกลุ่มของนักเตะระดับทีมชุดใหญ่เพราะเขาไม่ได้อยู่กับทีมนานพอที่จะเข้าข่ายอยู่ในกลุ่มนักเตะอายุไม่เกิน 21 ปีได้ซึ่งคล้ายกับกรณีของเทนายนี่และอามารานันโล สำหรับตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์และมีโอกาสได้ลงทะเบียนใหม่ในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งนั่นทำให้เอ็นกูโมฮามีโอกาสได้ถูกเรียกตัวติดอยู่ในทีมสำหรับลงชิงชัยฟุตบอลถ้วยใบโตยุโรป ดาวรุ่งรายนี้จะถูกลงทะเบียนแทนที่โควต้าเดิมของทอมฮิวที่เคยถูกลงทะเบียนอยู่ในกลุ่มลิสต์ A ในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลนี้หลังจากตอนนี้ฮิวย้ายไปอยู่กับฮาโรเกตแบบถาวรแล้วขณะเดียวกันทัพเดอะเรดชุดใหม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงโดยพวกเขายังไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับทีมไหนในรอบ 16 ทีมสุดท้ายซึ่งจะได้รู้กันในวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์นี้แต่มีความเป็นไปได้ว่าจะต้องดวลกับ1ใน 4 ทีมนี้ได้แก่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเบนฟิก้าโมนาโกและแบส รายชื่อนักเตะลิเวอร์พูลชุดทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์ควีวินเคลเลเฮอร์วิเตสลาฟยารอสกองหลังเฟอร์กิลฟันไดอิบราฮิมาโกนาเต้โจโกเมซอามาลานันโลเทนอเล็กซานเดอร์โนแอนดูโรบสันคอสตาซิมิคาสกองกลางโดมินิกโซโบสไลอเล็กซิสแมค อัลลิสเตอร์ไรอันกราเฟนแบกเคอร์ติสโจนวาตรุเอนโดไทเลอร์มอร์ตันเทรนายโอนีกองหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาหลุยส์ ดิอาซโคดี้กัคโปดาร์วิน นูนเญซเดียโก้โชตาเฟเดริโกเคียซาริโอเอ็นกูโมฮา ลิสบีรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีฮาวิเดวิส จาเรลคอนซาคอนเนอร์แบรดลีย์ฮาวิเอลเลียตเจมส์แมคคอนเนล ดีแอตเลติกเปิดเผยถึง 2 ผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลกำลังเฝ้าติดตามและอาจพิจารณาในการคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เบนจามินเซตโก้กองหน้าทีมชาติสโลวีเนียวัย 21 ปีของอาร์เบไลป์ซิกยังคงเป็นหนึ่งในกองหน้าที่หงแดงให้ความสนใจอย่างมากและเฝ้าติดตามดูการพัฒนาของเขามาโดยตลอดจนถึงตอนนี้เช่นเดียวกันกับนิโก้วิลเลียมส์ปีกทีมชาติสเปนวัย 22 ปีของสโมสรแอตเลติกบิลเบาที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจอย่างมากเช่นกันและผู้เล่นก็พร้อมเปิดโอกาสกว้างเพื่อย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วย ทั้งนี้ด้วยรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและลิเวอร์พูลได้เงินรางวัลจำนวนมากจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเงินก็จะพร้อมให้ใช้ความยั่งยืนเป็นกุญแจสำคัญสำหรับโมเดลของเจ้าของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปดังนั้นการใช้จ่ายนั้นจะต้องอยู่บนความสมเหตุสมผลด้วยเช่นกัน โซฟาสกอร์บราซิลรายงานว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นผู้เล่นในระดับสูงสุดในการมีส่วนร่วมทำประตูและแอสซิสต์ในบรรดานักเตะทั้งหมดในลีกท็อปไฟว์ในฤดูกาล 2024-2025 34 เกม 26 ประตู 18 แอสซิสต์มีส่วนร่วมกับการทำประตู 44 ครั้ง มีส่วนร่วมในการทำประตูทุกๆ 65 นาที โอกาสยิง 124 ครั้ง ยิงเข้ากรอบ 61 ครั้ง จ่ายบอลสำคัญ 68 ครั้ง สร้างโอกาสสำคัญ 23 ครั้ง อันดับ 2 ในลีกท็อปไฟว์คะแนนโซฟาสกอร์ 7.90 ในวัย 32 ปียังสามารถเล่นได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ และเป็นผู้เล่นที่ทุกทีมต้องการอยากที่จะมี เพราะเขาสามารถกลายเป็นตัวตัดสินเกมได้ในเกมนั้นๆ และทำแบบนั้นให้เห็นมาแล้วในเกมต่างๆที่ผ่านมา ไม่ว่าซาลาห์ต้องการอะไรหรือต้องการหลักประกันอนาคตของเขายังไงสโมสรลิเวอร์พูลก็ควรมอบสิ่งนั้นให้กับชายคนนี้เถอะ ซาลาห์มักที่จะบอกเสมอว่าเขาไม่เคยเรียกร้องเงื่อนไขในสัญญาอะไรที่มันบ้าๆบอๆและเกินจริงแน่ๆเขาเรียกร้องในสิ่งที่เขาคิดว่ามันเหมาะสมกับเขาหลังจากทุ่มเทชีวิตนี้เพื่อสโมสรลิเวอร์พูลมาตลอดหลังจากย้ายมาที่นี่ แอนฟิลด์วอชรายงานว่าควีวินเคลเลเฮอร์กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ 16 เกมแข่งขัน 8 คลีนชีทเสียประตู 14 ประตูเซฟไป 43 ครั้ง จากโอกาสที่เขาได้รับและเป็นผู้รักษาประตูของทีม ถูกคู่แข่งจากทีมอื่นลุ้นยิงประตูที่คาดว่าน่าจะเป็นประตูได้มากถึง 17 ครั้ง แต่เขากลับเสียประตูไปแค่ 14 ประตูเท่านั้น และตอนนี้ดูเหมือนว่าถ้าหากวัดจากค่าเหนื่อยในการลงเล่นและเวลาที่อยู่ในสนามแล้ว เคลเลเฮอร์ก็คือผู้รักษาประตูที่ป้องกันประตูได้มากที่สุดในลีกที่ 3 ครั้งเลยทีเดียว แน่นอนว่านี่อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายที่เราอาจจะได้เห็นผู้รักษาประตูทีมชาติไอร์แลนด์วัย 26 ปีรายนี้อยู่ในสีเสื้อของสโมสร เนื่องจากว่าการมาของจอร์จี้ มามาดัชวิลี่ในทวารจากบาเลนเซีย น่าจะทำให้อนาคตของเขาไม่น่าจะมีอยู่แล้วที่สโมสรแห่งนี้สกายสปอร์ตรายงานว่ามุมมองของเจมี่คาราเกอร์กับตลาดซื้อขายของทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ พูดตามตรงผมหวังว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับกองหลังคนใหม่ แต่ผมไว้วางใจเจ้าหน้าที่ฝ่ายสรรหาของสโมสร เพราะผลงานในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่า พวกเขารู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ และทำถูกมาเสมอ ผมคิดว่าตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเบอร์ 9 ควรได้รับการปรับปรุงโดยเพิ่มผู้เล่นที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ และทีมยังต้องการกองหลังที่สามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็กที่ริมเส้นฝั่งซ้ายได้อีกด้วย ผมมั่นใจว่าดีลนี้จะเสร็จสิ้นในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ในความเห็นของผมแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลควรจะเซ็นสัญญาในช่วงตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่มันไม่เกิดขึ้น ผมคิดว่าอาร์เนอร์น่าจะให้โอกาสแก่ผู้เล่นในตำแหน่งนี้ของเขาไปจนจบฤดูกาลนี้ สกายสปอร์ตรายงานว่าเจมี่เรดแนปเป็นอีกหนึ่งอดีตนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลที่ออกมาชื่นชมฟอร์มการเล่นของคอเนอร์แบรดลีย์ในเกมที่พาทีมหงส์แดงเอาชนะสเปอร์ 4-0 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เกมนี้แบ็คขวาวัย 21 ปีมี 1 แอสซิสต์ให้กับโดมินิกโซโบสไลในเกมนี้ด้วย และนอกจากนั้นเขายังรับมือกับความท้าทายของผู้เล่นในแนวรุกของสเปอร์ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย สิ่งที่ผมเห็นในเกมนี้จากเขาก็คือความยอดเยี่ยมและใครก็ตามที่เข้าใจฟุตบอลย่อมรู้ดีว่าคอเนอร์แบรดลีย์เป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์มากแค่ไหน เขาไม่กลัวอะไรเลย และพยายามวิ่งขึ้นและลงในสนามเสมอ และตลอดทั้งเกมคุณจะเห็นว่าเด็กคนนี้มีพลังงานที่เยอะมาก ผมชอบวิธีการเล่นของเขาอย่างมาก โดยเฉพาะในเกมนี้ แน่นอนความแตกต่างของเขากับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มันค่อนข้างชัดเจน แต่เขาก็ทำได้ดีและสามารถที่จะทดแทนการขาดหายไปของเทรนต์ได้เช่นกัน ลิเวอร์พูลหรือนิวคาสเซิลเปิดเรทแชมป์บาวคัพหั่นหงส์4ถ้วย วิลเลียมฮิลของประเทศอังกฤษยกให้ลิเวอร์พูลเป็นต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่มากพอสมควรที่จะคว้าแชมป์คาราบาวคัพฤดูกาล 2024-2025 หลังทั้งสองทีมกรุยทางเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์วันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมนี้ อัตราต่อรองแชมป์คาราบาวคัพ 1 ลิเวอร์พูล 2-5 2 นิวคาสเซิล 7-4 ขณะเดียวกันเบทแฟร์อีกเจ้าในเมืองผู้ดีหันอัตราต่อรองที่ลิเวอร์พูลมากเวลาอยู่ที่ AXA Training Center หรือลงแข่งขันอย่างเกมกับสเปอร์เป็นตัวอย่างที่ดีว่าทุกคนทำงานหนักแค่ไหน แต่ถ้าต้องการเดินหน้าต่อในฤดูกาลที่ยาวนานแบบนี้ เพราะพวกเขาไม่เคยมีช่วงเวลาพัก 1-2 สัปดาห์ ฉะนั้นบางครั้งก็ต้องปล่อยให้พวกเขาอยู่บ้านบ้าง ทำหน้าที่พ่อหรือสามีบ้าง ถ้าคุณเป็นนักฟุตบอล 15-17 ปี โดยมีเวลาพักแค่ 3 สัปดาห์ในช่วงฤดูร้อน ถ้าหากทำหน้าที่พ่อหรือสามีได้เพียง 3 สัปดาห์ต่อปี มันคงไม่ใช่เรื่องปกติเท่าไหร่ เราคำนึงถึงเรื่องนี้และที่เราทำเพราะมองว่ามันเป็นประโยชน์ในการเอาชนะในเกมฟุตบอลด้วย ซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลปล่อยให้นักเตะนอนที่บ้านของตัวเองในคืนก่อนเกมการแข่งขัน ซึ่งสล็อตบอกว่านี่ก็คือส่วนหนึ่งของเรื่องข้างต้น คนที่มีความรู้มากกว่าเป็นคนบอกผมว่าคุณมักจะนอนหลับได้ดีกว่าบนเตียงของตัวเองมากกว่าเตียงของโรงแรม การนอนหลับเป็นส่วนสำคัญของการได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด มันไม่ใช่แค่เหตุผลที่อยากให้เขาอยู่กับครอบครัวเท่านั้น แต่พวกเขายังสามารถเตรียมตัวได้ดีกว่าเพื่อการแข่งขัน ซึ่งผมไม่มีเหตุผลที่จะไม่เชื่อคนที่เขามาบอกกับผมเรื่องนี้ เพราะถ้าลองใช้สามัญสำนึกดูก็คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจว่าการนอนหลับบนเตียงของตัวเองยังไงก็ดีกว่าเตียงที่โรงแรม ดังนั้นถ้าไม่จำเป็นเช่นเกมเยือน เราจะให้พวกเขานอนที่บ้าน อาจจะดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ดูเป็นการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของกุนซือชาวดัตช์ที่ดูจะมีผลลัพธ์ออกมาที่ดีไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับ น่าสนใจจริงๆ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ